สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนะคะ 2566 นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็เป็นราศีในธาตุไฟนะคะ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ชาวราศีสิงห์นะไม่ค่อยอยู่นิ่งหรอกนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นมากในหน้าที่นะคะ ชอบการเปลี่ยนแปลงชอบเป็นผู้นำนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบต่อสู้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเองในการที่กล้าแสดงออกนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าอยู่ที่ไหนคุณก็โดดเด่นกว่าใครๆนะคะ มีความคิดใหม่ๆ เป็นคนที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นนักต่อสู้ที่ดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์มักจะได้เป็นผู้นำนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นราศีแห่งความเป็นผู้นำนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาวประจำตัวก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ เข้าสู่เรือนกระดุมพระนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ เมื่อชาวราศีสิงห์ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพกระดุมพระก็คิดเรื่องลาภผลการเงินนะคะ รายได้นะคะ ที่จะมาจุนเจือตัวเองและครอบครัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนพันธุนะคะ ก็คิดหาเงินหางานนะคะ หาเงินเข้าบ้านหางานเข้าบ้านนะคะ แต่ก็พอ1กับ3มาอยู่ด้วยกันก็เป็นรายจ่ายนะคะ รายจ่ายในเรื่องของ ตัวเองมั่ง รายจ่ายในเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นดาวคู่อุบัติเหตุนะคะ อาจจะมีเรื่องด่วนเรื่องอะไรที่เข้ามาให้เราต้องจ่ายต้องพิจารณาในเรื่องเงินให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารการเงินต่างๆสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ตอนนี้ก็ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยนะกุมลัคนาอยู่นะคะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยนะคะ ใครโชคดีก็มีโอกาสที่จะสำเร็จลาภผล นะคะ มีโชคมีลาภแต่จะมียังไงเมื่อเป็นดาวพุธก็ขอพรเอานะคะ ขอโชคขอลาภขอจงดลบันดาลให้เกิดโชคลาภนะคะ แล้วก็ บอกกล่าวถึงปัญหาและอุปสรรคที่เรามีนั่นแหละนะคะ ว่าเราต้องการที่จะมีเงินมีโชคจากตรงนี้ไปทำอะไรนะคะแล้วก็บอกกล่าวไปนะคะ เหมือนกับสัจจะวาจาที่เราพูดนะคะ ดาวพระเกตนะคะ เข้าสู่ภพลาภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะฟังคุณอยู่ก็จะพิจารณาว่าสมเหตุสมผลขนาดไหนนะคะ ส่วนดาว พระศุกร์นะคะ เจ้าเรือนกัมมะเข้าสู่ภพวินาศอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้ก็เหมือนกับว่า มี ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะด้วยสหัชชะกัมมะนะคะเข้าวินาศ นะคะก็เหมือนกับว่าการงานของคุณในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า งานเยอะมีความรับผิดชอบเยอะด้วยเหมือนกันเพราะว่า ดาววินาศนี่เล็งกับดาวอริอยู่นะคะดาวกัมมะเนี่ยเป็นดาวพระศุกร์อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกชีวิตความเป็นอยู่ความรักเงินทองนะคะของคนในบ้านของกัมมะก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะพอเข้าภพวินาศก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเหล่านั้นเพิ่มเติมนะคะ ดาวพฤหัสนะคะเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนปุตตะนะคะเข้าสู่ภพสุภะแต่อยู่ร่วมกับดาวพระราหู นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิอยู่นะคะก็ ยังบ่งบอกได้ว่าความสุขความสำเร็จนะคะก็ยังไม่ได้เต็ม 100% เพราะยังมีเงาของพระราหูอยู่ก็รออีกประมาณ1เดือนนะคะความสุขความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังคุณปรารถนาก็จะดีขึ้นนะคะเมื่อดาวพระราหูย้ายออกไปนะคะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีในเรื่องของดาวพระราหูนะคะตอนนี้ดาวพระพุธเล็งอยู่กับดาวพระ เสาร์ในภพปัตตนินะคะก็เป็นเรื่องของ การเงินตัวตนตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องของคู่ครองนะคะคู่ครองหุ้นส่วนหรือการแก้ไขปัญหา ในครอบครัวนะคะในช่วงเวลานี้อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะอาจจะมีหงุดหงิดกับเรื่องของคู่ครองคนรักอะไรแบบนี้ไม่ได้เป็นไปตามใจตัวเองในสิ่งที่เราหวังมันก็ไม่ใช่แบบนั้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือ เราก็จะต้องคิด <coughs> แล้วก็วางแผนให้ดีในเรื่องต่างๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักและก็การใช้คำพูดการเจรจาต่างๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะช่วงเวลานี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะดาวมฤตยูเข้าสู่ภพการงานเนี่ยอยู่ยาว7ปี ก็อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่นะคะมีโอกาสได้ออกไปสู่สังคมมีโอกาสได้เรียนรู้สังคมใหม่ๆนะคะสิ่งใดที่เราไม่เคยทำเราก็จะได้ทำก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะเอาละคุณเป็นผู้นำอยู่แล้วคุณย่อมจะไม่กลัวอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าคุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูในส่วนของไพ่กันนะคะว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะผ่านไพ่นี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาตั้งจิตตั้งใจนะคะขอดูพลังงานโดยรวมของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะจะโดดเด่นในเรื่องอะไรในช่วงเวลานี้นะคะเรามาหยิบไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ นะคะพลังงานของไพ่ของคุณในช่วงเวลานี้ จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณตัวคุณเองโดดเด่นมากเลยนะคะคุณจะได้เป็นผู้นำคุณจะได้เป็น คนที่บริหารจัดการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตามมาด้วย8ไม้เท้านะคะ มีหน้าที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะในช่วงเวลานี้ มีเรื่องให้คิดให้ทำมากมายเลยสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านด้วยนะ The Emperor นะคะไพ่ใบแรก8ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้า อัศวินถ้วยนะคะแล้วก็ ควีนเหรียญ เด็กถ้วยนะคะ3เหรียญ10ไม้เท้า6เหรียญนะคะ Justice Queen ดาบ และสุดท้ายเป็น Queen ถ้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไพ่ใบแรกคุณก็มาโดดเด่นเลยนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะใน ตำแหน่งที่1ที่ตำแหน่งแรกนะคะก็หมายถึงตัวตนคุณโดดเด่นมากในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าความรับผิดชอบของคุณมันจะมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องทำเพราะฉะนั้นเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้ไพ่ The Emperor นะคะเพราะว่าคุณจะได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะเหน็ดเหนื่อยยังไงก็ไม่เป็นไรขอให้เราได้ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะซึ่งชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเวลานี้ก็จะคิดเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเป็นหลักเพราะว่าไพ่งานเข้ามาไพ่เงินเข้ามานะคะไพ่8ไม้เท้า9ไม้เท้า10ไม้เท้าก็ถือว่าเป็นไพ่ในเรื่องของการงานนะคะที่หนักพอสมควรนะคะถือว่างานอะไรเข้ามาในช่วงเวลานี้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ก็อยากจะจับไว้หมดเลย นะคะโดยลืมไปว่าตัวเองจะเหน็ดเหนื่อยไหมอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณต้องการเงินนะคะคุณอยากจะได้เงินเข้ามาในบ้านคุณในระบบของคุณนะคะเพื่อที่คุณจะสามารถที่จะบริหารจัดการแจกจ่ายให้ ความสุขกับทุกคนในบ้านนะคะเหมือนกับว่า ช่วงเวลานี้คุณจะเป็นนักรบนักต่อสู้ยังไงอย่างนั้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ มีงานเข้ามามากแล้วคุณก็คิดอยากจะขยับขยายงานอยากจะคือมากในที่นี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่พอใจนะคะคุณก็ยังอยากที่จะขยับขยายต่อไป แล้วก็ในอนาคตคุณก็มีโอกาสที่จะมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบใน เรื่องของการงานมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะคุณจะได้เติบโตอย่างแน่นอนในเรื่องของการงานมีคนสนใจใน ผลงานของคุณทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะจะมีคนเห็นถึงศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณแล้วก็จะเข้ามาติดต่อคุณให้การสนับสนุนคุณด้วยดีในเรื่องของการงานนะคะช่วงเวลานี้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะมีไพ่ อัศวินถ้วยเข้ามาเริ่มมีความสุขในชีวิตนะคะเริ่มที่จะ พอใจในชีวิตของตัวเองนะคะมีเด็กถ้วยเข้ามาอัศวินถ้วยเด็กถ้วยนะคะควีนถ้วยบางคนบางท่านก็มีโอกาสได้สวดมนต์ได้ภาวนาได้ทำบุญทำกุศลนะคะแล้วก็เป็นเด็กถ้วยเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีนะคะคุณอาจจะมีโชคกับเด็กนะคะคุณอาจจะมีโชคกับ อะไรกับ บุตรหลานบริวารนะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำบุญทำกุศลแผ่ให้นะคะแล้วก็อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตของเรานะคะในเรื่องของการเงินนะคะได้ไพ่ควีน เหรียญ6เหรียญนะคะแล้วก็3เหรียญการเงินของคุณในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าดีนะคะถึงจะมีค่าใช้จ่ายแต่มันก็น้อยลงไปแล้วนะคะเมื่อเทียบจากที่ผ่านมาเพราะตอนนี้ก็มีเงินก็บอกได้เลยว่ามีเงินไหลเข้ามาในระบบมาได้หลายทางนะคะทำให้คุณมีเพียงพอที่จะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วนะคะ Justice ก็บ่งบอกว่ามันเริ่มที่จะมั่นคงมันเริ่มที่จะสมดุลมากขึ้นแล้วนะคะตามที่คุณคิดตามที่คุณตัดสินใจตามที่คุณปรารถนานะคะในเรื่องของความรักบ้างนะคะความรักในช่วงเวลานี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะดีขึ้นจากเมื่อก่อนก็คือสามารถที่จะพูดคุยกันเข้าใจได้ในเรื่องของความรักแล้วก็ไพ่สามเหรียญในตำแหน่งปัตตานีเขาก็จะสนับสนุนคุณด้วยในเรื่องของความรักนะคะอาจจะสนับสนุนได้มากได้น้อยแต่ก็ไม่ขัดกันนะคะในช่วงเวลานี้ก็ขอให้คุณเป็นคนที่คิดคนที่ตัดสินใจคนที่วางแผน เหมือนกับเวลานี้ช่วงเวลานี้นะคะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะเป็นผู้ที่บริหารจัดการนะคะในทุกเรื่องนะคะ ในชีวิตในครอบครัวของเราเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะเจ้าเรือนสุภะอะไรที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับบ้านกับคนในครอบครัวชาวราศีสิงห์พร้อมที่จะ ทำพร้อมที่จะแก้ไขพร้อมที่จะสร้างสรรค์ให้เป็นไปนะคะต่อให้คุณเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนนะคะแต่คุณรู้ว่าถ้าคุณมีเงินเข้ามาในระบบเนี่ย ชีวิตครอบครัวของคุณไปรอดตัวคุณเองก็รอดนะคะคุณก็เลยจะต้องยอมเหนื่อยยอมตัดสินใจที่จะเป็นนักรบเป็นผู้นำในสถานการณ์เช่นนี้นะคะแต่เอาแหละบุญกุศลที่คุณทำมาด้วยความคิดดีปรารถนาดีของคุณทำให้มีคนเข้ามาสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะหรือดีไม่ดีคุณอาจจะมีโชคมีลาภนะคะอาจจะมีโชคกับเด็กนะคะ มีโชคจาก การที่เราเคยมีน้ำจิตน้ำใจกับใครสักคนหนึ่งนั่นแหละนะคะก็แผ่บุญนั้นไปให้ทั่วๆนะคะขอให้เปิดช่องเปิดทางให้มีโชคมีลาภนะคะมีข่าวดีเหมือนกับจะบอกว่ามีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะจากนี้ไปคุณจะมีทิศทางในเรื่องของการเงินดีขึ้นมีชีวิต ที่ดีขึ้นที่เหมาะสมขึ้นนะคะมีความผ่อนคลายในชีวิตที่มากขึ้นซึ่งเกิดจากการทุ่มเทและการเสียสละของคุณที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ มีคนเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเงินนี่แหละนะคะด้วยดีนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณสำเร็จได้ในเร็วไวนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงโดยชะตาโดยส่วนตัวนะคะก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ